สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ รอบพิเศษนะครับ อ่ามาเลขเด่นสามนะครับผม รอบปกติหลุดนะครับ รอบ วี ไอ พี นะครับมาตัวกันศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนมาเลนะครับ อ่ามาเลขวิ่งแปดนะครับผม วันนี้นะครับอาจารย์ก็มี ฮานอยมัดรวมด้วยนะครับเนาะให้เป็นตัวเลือกนะครับ เผื่อ สมาชิกท่านใดนะครับชอบแบบเป็นมัดรวมหรือว่าชอบเป็นแบบชุดแยกนะครับ ฮานอยนะครับผมรอบพิเศษนะครับผมรอบพิเศษ เลขเด่นนะครับ สามและหก ฟันสามนะครับ ตัวเจาะ สามหก สามสอง สามสี่ สามเก้า หกสอง หกสี่
สองไฟสองชั้นนี่สองชั้น
หกเก้า
เติมไฟสองชั้นให้พ่อหน่อย
ตัวกันสองสี่นะครับ
ได้ยินไหม
สองเก้า
เติมไฟสองชั้นให้พ่อหน่อยสองชั้นไม่ติดหรอก
สี่เก้า เลขสามตัว สามหกสอง
น็อตยิงไม้ฝา ยิงติดกับเหล็กอย่างเงี้ย
สามหกสี่ สามหกเก้า
เอายิงเลยเด้อ ตัวไอ้ใจ
รอบน้อยปกตินะครับเลขเด่น สองและสี่นะครับ ฟันสอง ตัวเจาะสองสี่ สองศูนย์ สองสาม สองหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หนึ่ง ตัวกัน ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง เลขสามตัว สองสี่ศูนย์ สองสี่สาม สองสี่หนึ่ง รอบน้อย วี ไอ พี นะครับผม เลขเด่นนะครับศูนย์และเจ็ด ฟันศูนย์ ตัวเจาะศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ตัวกัน หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม เลขสามตัว ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสาม น้อยมัดรวมนะครับผม เลขเด่นนะครับผม สองและเก้า ฟันสอง ตัวเจาะ สองเก้า สองสี่ สองหก สองเจ็ด เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ตัวกัน สี่หก สี่เจ็ด หกเจ็ด เลขสามตัว สองเก้าสี่ สองเก้าหก
ต่อไปได้รับก็บอกว่าขอให้เอาดินด้วย
สองเก้าเจ็ดนะครับ วันนี้ก็เบาๆกันนะครับผม ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ